สอนตีความท้าทาย ไม่มีใครเก่งเท่าราชินีตัวแม่อย่างง่าย ความท้าทายมาพร้อมอีเวนต์เทศกาลมังกร ท่านใดจะเติมบัตรอีเวนต์คุณสามารถเติมและสนับสนุนช่องแก้วกล้าของเราได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณที่ใจดี มอบอั่งเปาให้กับแก้ว มาถึงให้ไปด้านล่าง เราจะเข้าที่ป้อมภูกัน การเข้าเราจะใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป1ตัวที่ป้อมภูเลย ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไป แล้วก็พอกำแพงเปิด เราปล่อยน้ำยาบ้าลงไปที่เสาโมนะเลย และจากนั้นครับใช้ก๊อปปี้รับลวงลงไปทั้งหมดเลย10ตัวเลยนะครับ มันจะเข้าไปและโจมตีปราสาทแคน ปราสาทแคนก็จะพังลงไป จากนั้นไม่ต้องสนใจด้านบนเลย เรามาด้านล่างกันครับ ให้ปล่อยควีน เราจะปล่อยควีนลงไปด้านขวา ขวาขวาหน่อยนะครับ ตรงนี้เลย แล้วปล่อยนางฟ้าลงไปด้านหลังเลยนะครับ อย่าปล่อยสูงนะ เพราะป้อมพูจะยิงมาที่นางฟ้าได้ และควีนจะเข้าไปด้านใน ควีนจะเข้าไปนะครับ ไม่ต้องสนใจเสาโมนะเลยนะครับ เราไม่ตายลงไปแน่นอน ควีนจะขึ้นไปและโจมตีเสาโมนะได้นะครับ จากนั้นควีนจะไปด้านขวา หรือไม่ก็ด้านซ้ายนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเนาะ พอเราเข้าไปนะครับ เดี๋ยวควีนจะไปด้านบน แก้วจะซูมออกหน่อยเนาะ พอเราเข้าไปนะครับ ควีนโจมตีไปด้านซ้าย และควีนจะถูกเสาลาวาโจมตีนะครับ เราให้หอคอยอาคมอันด้านขวาพังลงไปนะครับ เราใช้ท่าไม้ตายหายตัวเลยนะครับ เพื่อที่จะโจมตีบ้าน และใช้อาคมเรียกกลับควีนเลยนะครับ เมื่อบ้านพังลงไป เราใช้อาคมเรียกกลับ แล้วก็มาด้านขวา เราจะก็ด้านขวากันครับ โดยใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไป ปล่อยลงไปด้านล่าง1ตัวนะครับ เพื่อเปิดกำแพง แล้วปล่อยลงไปด้านบน1ตัวนะครับ เพื่อเปิดกำแพง แล้วมาด้านขวานะครับ เราจะปล่อยแม่มดทั้ง3ตัวลงไปนะครับ โดยเราจะปล่อยลงไปตรงกลางครับ 1 2 3 แล้วพอโครงกระดูกออกมานะครับ เราปล่อย ผู้ได้รับของภัยนะครับ ลงไปหมดเลย แล้วปล่อยควีนตามหลังไปนะครับ จากนั้นถ้าเราจะเข้าไปกันครับ ก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับ ควีนมีลูกธนูแช่แข็งครับทำให้อาวุธโจมตีช้าลง 75% นั่นเอง แล้วพอเราไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่1ขวดครับไปที่เสาลาวากันนะครับ จังหวะนี้เนี่ยพอสมณะยิงมาแล้วนะครับ เราแช่ไปที่เสามรณะ และก็เสาลาวาเลย จากนั้นควีนจะไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ลงไปด้านล่าง แล้วก็เราจะโจมตีต่อไป ควีนจะขึ้นไปด้านบนครับที่ป้อมมอต้านะครับ จากนั้นควีนจะไปด้านล่างครับ ควีนจะไปโจมตีเสาลาวาด้านซ้ายก่อนครับ ถ้าด้านขวายิงมา เราแช่ไปด้านขวานะครับ เพราะว่าด้านซ้ายลูกธนูแช่แข็งโจมตีเสาลาวาอยู่เนาะเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวความท้าทายนี้ได้แล้วนั่นเอง และถ้าคุณต้องการดูข้อมูลอีเวนต์เทศกาลมังกร กดเข้าไปดูได้เลยครับ